สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ มาดูกันว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรแก่ท่านในเดือนพฤศจิกายนนี้ ไพ่ตัวตนของชาวราศีกรกฎก็คือ ราชินีถ้วย อืม การต้องอยู่ นิ่งๆ อยู่แบบประหยัด ต้องรักษาสิ่งที่มี หรือรักษาของเดิมที่มีอยู่เอาไว้ ใช้จ่ายก็ต้องประหยัด สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Devil เป็นลักษณะของบุคคลที่มีความรู้สึกรักโลภโกรธหลง หรือบางบางบางคนอาจจะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดี ทางที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ผิดจรรยาบรรณ หรือมีปัญหาทะเลาะวิวาท หรือลุ่มหลงมัวเมากับอบายมุข หรือลุ่มหลงมัวเมากับวัตถุ สิ่งที่คุณคาดหวัง เจ็ดเหรียญ ชาวกรกฎบางคนอาจจะคาดหวังให้รายรับรายจ่ายในบ้านน่ะมันสมดุลกัน คือที่ผ่านมารายจ่ายอาจจะเยอะ เงินเดือนแต่ละเดือนออกมาอาจจะเหลือใช้นิดเดียว รายจ่ายหกเหรียญ เหลือใช้แค่เหรียญเดียว หรือชาวกรกฎบางท่านก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะลง ลงทุน เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในภายภาคหน้า แต่ถ้าเป็นครอบครัวบุคคลธรรมดาเนี่ยแม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายในครอบครัวมันสูง ส่วนไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว ก็คือ The Hangman คุณ ต้องรอคอยจังหวะในการดำเนินการใดๆก็ตามแต่คุณต้องรอคอยจังหวะที่เหมาะสม คอยเวลาที่เหมาะสม หรือชาวกรกฎบางท่านอาจจะมีอาการปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อ ก็เป็นได้เช่นกัน หรือบางท่านก็อาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่คุณเอ่อรู้สึกว่ามันอึดอัด คือต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มันมันมันอึดอัด มันจำยอมอ่ะ มันไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีอะนะ ส่วนอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย สองถ้วย อืม คุณจะมีความสามัคคีปองดองกันมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คู่ เอ่อ คู่ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ในครอบครัว สามีภรรยา ก็คือจะมีความสามัคคีกันแล้ว ถ้าท่านใดที่เพิ่งคบหาดูใจกัน ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คือมีความเข้าใจกันดีอะนะ โอเค สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ The Wheel of อ่า ไม่มี The Wheel of Fortune นั่นก็หมายความว่ากงล้อแห่งโชคชะตาของชาวกรกฎกำลังหมุนวนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เวลาน้ำขึ้นก็ให้รีบตักนะชาวกรกฎ มีโอกาสดีๆอันใดเข้ามาก็ให้รีบคว้าเอาไว้ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ The Hierophant ไพ่พระสังฆราช แต่ทำไมคุณถึงต้องการแก้ไขเหรอชาวกรกฎ โอ้ แสดงว่าชีวิตของชาวกรกฎนี่อาจจะโลดโผนโจนทะยานมากเลยเนาะ คือมันไม่เรียบ ไม่นิ่ง ไม่เรื่อยๆ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตถาโถมเข้ามาในชีวิตมากเกินไปนะนะ จนทำให้ชาวกรกฎนึกถึงไพ่พระขึ้นมาทันทีเลย อยากให้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ชอบปัญหาแล้วอะไรแบบนี้เนาะชาวกรกฎ ส่วนไพ่คำแนะนำของคุณก็คือไพ่สิบเหรียญ อืม เอาในแง่ดีก่อน ไพ่แนะนำคุณว่า เดือนพฤศจิกายนเนี้ย คุณจะมีความมั่นคง ทางการเงิน ในครอบครัว หรือ ในแง่ที่สองก็คือ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะ ท่านชาวราศีกรกฎถ้าเข้ามาดูก็ต้องรู้สถานการณ์ตัวเองอยู่แล้วเนาะว่ามันจะเป็นยังไง หรือในแง่ที่สองก็คือ คุณจะมีปัญหาด้านการเงิน การ การใช้จ่ายคือเป็นหนี้เป็นสินเยอะอะ อืม คุณจะมีหนี้มีสินที่ต้องจ่ายเยอะในเดือนพฤศจิกายน ฐานะครอบครัวก็อาจจะสั่นคลอน คือมันจะไม่มั่นคงนะ ขณะที่ไพ่อาจจะไม่ได้เป็นไพ่กลับหัว แต่แม่หมอก็อยากจะ เตือนไว้ทั้งสองแบบ คือแบบ แบบไม่กลับหัวก็คือจะมีความมั่นคงทางการเงิน ครอบครัวจะมีความสุข แต่ในแบบ กลับหัวก็คือจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายในครอบครัวสูงมาก มีหนี้มีสิน มีปัญหาการเงิน โอเคค่ะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจก็คือ The Star คุณ คาดหวังให้ตัวเอง มีกินมีใช้ สุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา หรือบางคนก็อาจจะ ยังมีความหวังอยู่ ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวกรกฎก็คือ คุณอาจจะได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะกำลังเริ่มมีทรัพย์สิน เป็นของตนเอง เป็นไพ่ใบสรุปที่สวยงามค่ะ ถึงจะยังไม่มีทรัพย์สินเป็นของตนเองมากมายนัก แต่คุณก็เริ่มจะมีทรัพย์สินเป็นของตนเอง หรือบางท่านก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายชาวราศี กรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย